วันนี้เราก็อยู่กับไกด์สาวสวยประจำศูนย์นวัตกรรมด้านอาหารนะคะ คุณนุ้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ้ยนะคะ Marketing Innovation Division Manager Food Innovation Center ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอรบกวนพี่นุ้ยนะครับพาพาเข้าไปทัวร์ด้านในของ Food Innovation Center กันนะครับครับผม
ในส่วนของ Food Innovation Center ค่ะ เราแบ่งออกเป็นมีห้องครัวทั้งหมดสี่ครัวเลยนะคะ
ครับ
เราจะมีตั้งแต่ห้องครัวไทยจีน ครัวญี่ปุ่น
อืม
ครับ
ครัวยุโรป แล้วก็ครัวฮาลาล
ครับ
ซึ่งแต่ละครัวเนี่ยค่ะ จะมีอุปกรณ์แล้วก็ Facility ที่แตกต่างกันนะคะ ห้องครัวนี้ค่ะจะมีอุปกรณ์ที่ครบครันในเรื่องของอาหารทั้งไทยและก็จีนนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ตัว Intelligent Film ของเราก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ในส่วนนี้ค่ะ ถ้ากรณีที่ลูกค้าอยากจะเข้ามาแล้วก็ cooking กับเรานะคะในส่วนของห้องนี้
ครับ
เราก็จะสามารถเห็นเชฟเขาหรือว่าน้องเขาอะค่ะกำลัง cooking หรือกำลัง develop สินค้าให้อยู่ได้ ซึ่งในส่วนของห้องครัวไทยจีนนะคะ ก็จะมีเฉพาะเลยจะเป็นเตาฟู่เนาะแล้วก็
ครับ
อืม
มีตัวเตาปกติเลยนะ
อืม
ค่ะ
คะ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นหัวใจหลักเลยก็คือตัวเครื่องที่เป็น steam ตัวอย่างสินค้านะคะ พริกแกงน้ำแกงที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะ
อืม
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของสินค้าค่ะ ที่สามารถพัฒนาได้ในส่วนของห้องครัวไทยจีนของเราเหมือนกันค่ะ ห้องครัวญี่ปุ่นเราเองเนี่ยนะคะ ก็จะมี Facility มีทั้งเตา มีทั้งตัวทอดนะคะที่สามารถรังสรรค์เมนูไม่ว่าจะเป็นตัวราเมง
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเอง เส้นเองหรือว่าอย่างที่เห็นค่ะจะเป็น
อือฮึ ค่ะ
ครับ
ตัวซอสที่มันเป็นสีอะค่ะเอาไว้หยดนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของข้าวแล้วก็เทมปุระเอง
ค่ะ
น้องเขากำลังทำ cooking อยู่ เตานู้นค่ะจะเป็นเตาทอดในส่วนของที่เป็นเทมปุระโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะ
เป็นแบบ deep fry ควบคุมอุณหภูมิ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งรับประกันได้เลยว่าการทอดเทมปุระของที่นี่ค่ะก็จะได้ทั้งคุณภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความกรอบ
อืมค่ะ
สามารถทำเส้นสดได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราสามารถทำเส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นราเมงเอง สปาเกตตี้เราก็สามารถที่จะทำได้
อือฮึ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องครัวต่อไปเลยนะคะ
อือฮึ
จะเป็นห้องครัวยุโรปค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของห้องครัวยุโรปนะคะ เดี๋ยวเชิญเข้ามาดูได้เลยค่ะ วันนี้น้อง
โอ้
อืม
เขาจัดเป็นเมนู
lobster
อื
lobster ให้ดู
มค่ะ
ครับ
ความพิเศษของตัวห้องยุโรปก็คือเรามีเครื่องตั้งแต่เครื่องรีดเส้นรีดพาย ในส่วนของตัว vacuum เองเราก็มีตู้ oven ที่ใช้อบ น้องเขากำลัง cooking จะเป็นในส่วนของ fish and chips นะคะแล้วก็
ครับ
อ๋อค่ะ
มีในส่วนของการผัดตัวพาสต้าที่เป็นพาสต้า lobster อยู่นะตอนนี้
อืม
คืออาหารยุโรปได้หมดทุกสัญชาติเลย
ใช่ค่ะ
พาสต้านี่ได้ทุกประเภท
ครับ
ใช่ค่ะสเต็กก็ได้นะคะเลยค่ะ
อืม รวมถึงตัวผลิตทำซอสด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ของเราเองก็จะมีตั้งแต่ตัวซอสฮาบาเนโร่ที่ plus ในส่วนของโปรตีนเข้าไป
อืม
ค่ะ
ก็คือตัวขนุนนะคะที่
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ได้รางวัลมา
อ๋อ
อ่ะอันนี้ก็สามารถมากินคู่กันได้
อ
โอื
ม
้
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปซึ่งเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
ครับ
ห้องห้องครัวฮาลาลของเราค่ะ แยกเฉพาะออกมาเลย ฮาลาลเองอะค่ะ ก็จะมีข้อกำหนดต่างๆในเรื่องของศาสนา
ครับ
อย่างที่เห็นอยู่ค่ะ ตัวเขียงนะคะ เราก็จะเป็นเขียงสีเหลืองเลย เพื่อที่จะแยกออกในส่วนของตั้งแต่ห้องอุปกรณ์ของห้องครัวต่างๆเพื่อให้มันชัดเจนเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้น้องเขากำลัง cooking ให้เราอยู่ก็จะเป็นในส่วนของตัวผัดกระเจี๊ยบเอง หรือว่าในส่วนของตัวพวกติก้ามาซาล่านะคะ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งเป็นอาหารที่เป็น signature ของตัวฮาลาลเองด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณนุ้ยครับนอกเหนือจากเอ่อห้องนี้แล้วเนี่ยมีส่วนอื่นอีกไหมครับของ
อืม
Food Innovation ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบ แล้วก็ในเรื่องของการทำความสะอาด นอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องฆ่าเชื้อ แล้วก็ในส่วนของแลบของเราเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการที่เรารับวัตถุดิบเข้ามานะ จะมาถูกพักแล้วก็ตัดแต่งที่ห้องนี้ก่อน
ครับ
อืมค่ะ
นะคะอ่า
ก็คือก่อนที่จะเข้าห้องครัวต่างๆก็คือจะต้องมาผ่านที่ตรงนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
อืม
อีกห้องนึงนะคะ เขาเรียกว่าห้องล้างเครื่องมืออุปกรณ์ก็จะมีเครื่องล้างจานอัตโนมัติ
ครับ
Facility ทุกอย่างพร้อมค่ะใช่ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้แน่ๆว่า
สะอาด
แยกโซนกันชัดเจนค่ะ
สะอาด
ปลอดภัยครับผม
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปในส่วนของห้องแลบกันเลยไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ดีครับไปครับ
ค่ะ ห้องนี้จะเป็นเครื่องจักรสำคัญของเราเลยนะคะ
อืมค่ะ
ก็เป็นในส่วนของตัวเครื่องมือที่เป็นเครื่อง retort นะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเครื่องนี้จะสามารถที่จะทำให้ตัวสินค้าเนี่ยค่ะมีอายุการเก็บได้นานมากกว่า หนึ่ง ปีเลยแล้วก็อีก
อืม
สอง เครื่องที่เห็นก็จะเป็นเครื่อง Blast Chiller Freezer ตัวนี้จะทำสำหรับตัวอาหารที่เป็นอาหาร frozen แช่แข็งค่ะ ซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องในส่วนของการที่ฆ่าเชื้อแล้วควบคุมในเรื่องของ hygienic
อันนี้คือรองรับถึงการทำเป็น lab scale ก็ได้นะครับ
ก็ในส่วนนี้ค่ะก็จะมีตั้งแต่เวลาที่เรา test กันเนาะแล้วก็ develop สินค้ากันนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกสเกลนึงก็จะเป็นสเกลของการผลิตที่เป็นการผลิตระดับเล็กๆนะคะ
อืม
อืมครับ
เพื่อตอบโจทย์ของ เอส เอ็ม อี เองที่เขาแบบอยากจะทดลองตลาด หรือว่าอยากจะเอ่อไม่ได้อยากจะขยายไปไปเป็น
ค่ะ
mass เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ
เราก็สามารถที่จะรองรับตรงนี้ให้ได้ เดี๋ยวเราไปกันที่ห้องต่อไปนะคะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ห้องอะไรครับพี่หนุ่ยทำไมมี packaging วางเรียงเต็มไปหมดเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ น้องนิว อันนี้จะเป็นห้อง packaging โดยเฉพาะเลยแล้วเราก็จะมี
ครับ
specialist ในเรื่องของ packaging โดยเฉพาะ
อืม
เวลาที่ลูกค้าค่ะ
อืม
ครับ
สนใจที่จะ develop สินค้ากับเรา พัฒนาสินค้ากับเรา แต่ไม่รู้ว่า product เนี้ยอยากจะเป็น ใส่ packaging แบบไหนแล้ว
ครับ
อือฮึ
packaging แบบไหนที่จะเหมาะกับ Product นี้
ครับ
ค่ะ
อ่าเราก็จะมีน้องที่เป็น specialist ทางด้านนี้คอยแนะนำให้อยู่
อ
ไม่ว่าจะเป็นือ่า
อืม
ม
packaging retort เราจะใช้แบบไหน packaging ที่เป็น
ครับ
frozen หรือ packaging ตัวซอสเองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับ
สามารถมาเลือกช้อปปิ้งแล้วก็มาคุยกันกับนัก packaging ของเราได้
อืม
ครับ
เอออันนี้นี่รวมถึงออกแบบตัวดีไซน์อะไรให้หมดเลยหรือเปล่าคะ
อืม ในส่วนของการดีไซน์ที่เป็น graphic designer ค่ะ
ค่ะ
ทางเราก็มีบริการนะคะ ซึ่งจะแยกออกจากในส่วนของตัว
อืม
Packaging Specialist เลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอย่างอย่างที่บอกค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มาไม่มี artwork ไม่รู้จะไปทำ artwork ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อือฮึค่ะ
ทางเรามี support ให้หมด
อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วเห็นมีเครื่องมือต่างๆก็คือสามารถที่จะวัดตัวตัว packaging ได้ด้วยความทนทานความแข็งแรงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะน้องเขาจะวัดในส่วนของการดึงอะค่ะจะ textile
ครับ อื ม
น้องเขากำลังทดสอบอยู่ เวลาที่ตัวถุงอะค่ะ เวลาที่ฉีกขาดตรงนี้ค่ะจะมีแรงดึงในส่วนของตัวเครื่องนี้ในการวัดออกมาเป็นค่าเลยว่าได้ตามมาตรฐานหรือเปล่า แล้วก็อย่างเช่นตัวซองอะค่ะ รั่วหรือไม่รั่วเราก็มีเครื่องมือที่สามารถใช้วัดในส่วนของซองรั่วหรือไม่รั่วได้
อืม
ครับ
ค่ะ
มั่นใจได้เลยค่ะในเรื่องของคุณภาพ
ครับ
เรามาในส่วนของห้องสุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับที่
ครับ
อืมค่ะ
จะพามาเยี่ยมชมวันนี้ ห้องนี้เป็นห้องที่สำคัญอีกห้องหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเป็นห้องแลบเคมี ซึ่งห้องนี้ค่ะจะมีในการวัดค่าเคมีต่างๆ อย่างเช่นเวลาที่เรา
อืม
develop สินค้าและพัฒนากันในห้องครัวต่างๆแล้ว
ค่ะ อือฮึ
เราต้องก่อนที่เราจะไป process ต่อ เราจะต้องมาดูในส่วนของค่าเคมีก่อน
ค่ะ
ว่าค่าเคมีของอาหารเนี่ยเป็นแบบไหนเหมาะกับอะไร
อือฮึ ค่ะ
นะคะควบคุมอะไรบ้างเนี่ยค่ะก็จะมีทางนักแลบเคมีคอย support
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์อาหารโดยเฉพาะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รวมถึงสินค้าที่ต้องการให้พัฒนาสูตรหรือการที่จะให้เอ่อวิจัยด้วยใช่ไหมครับที่สามารถที่จะทำได้
ใช่ค่ะใช่เราจะเป็นแลบการวิเคราะห์ขั้นพื้นฐานนะคะ
อืม
ครับ
เช่นตัวค่าเคมี ค่าเกลือ ค่าความเผ็ด หรือการไตเตรตต่างๆ ค่า พี เอชแต่ถ้าใน
ครับ
อืม
กรณีที่ลูกค้าอยากได้ในส่วนของพวกคุณค่าทางโภชนาการ เช่น Nutrition Fact อะไรเงี้ยค่ะจะต้องส่งแลบนอกอีกทีนึงอ่
ครับ ครับ
อืมค่ะ
า
หลังจากที่พวกเราทั้งสามคนได้ไปเยี่ยมชมตัวศูนย์นวัตกรรมด้านอาหารกันมาแล้วนะคะ
ครับ
ก็อยากรบกวนคุณนุ้ยช่วยสรุปให้เราฟังนิดนึงว่าตัว One Stop Service ของศูนย์นี้ทั้งหมดเนี่ยมีบริการอะไรบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของ Food Innovation Center นะคะ เรามีบริการหลักทั้งหมด หก บริการด้วยกันนะคะ บริการแรกเลยก็คือรับพัฒนาสินค้านะคะ ที่เป็นในส่วนของอาหารเองนะคะ แล้วก็ยืดอายุการเก็บของสินค้านะคะ ส่วนที่สองจะเป็นในส่วนของ Food Regulation Service ค่ะ
อืม
Food Regulation Service เนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่ในการให้บริการให้คำปรึกษาด้านอาหารโดยเฉพาะเลยนะคะ
ค่ะ
บริการด้านที่สามจะเป็นบริการในเรื่องของการเช่าสถานที่และอุปกรณ์ เมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะ
อืม
ก็จะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
retort เอยแล้วก็
อื
ครับ
Bar freezer นะคะ
ค่ะ
ครับ
ส่วนนี้ค่ะเราจะมีรับบริการในเรื่องของการแช่แข็งแล้วก็การ retort ของสินค้าด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ในส่วนของ pillar ที่ สี่ เองจะเป็นในส่วนของ pillar ของ Packaging Design Service นะคะ
อื ม ค่ะ
เรามี Graphic Design ในเรื่องของการ
ครับ
design artwork ให้กับลูกค้าค่ะ pillar ที่ ห้า จะเป็นในส่วนของ Complimentary Set นะคะ
อืม
เรารับบริการในเรื่องของการที่ทำ mini break นะคะเซตเล็กๆ
อืม
บริการสุดท้ายจะเป็นบริการของ Product Service ค่ะ เราสามารถผลิตสินค้าค่ะ ในสเกลที่เล็กๆ ทดลองตลาดให้กับลูกค้าได้
ครับ
โดยตอนนี้เราสามารถที่จะรับในส่วนของตัวเลข อย.ได้แล้วในบางประเภทนะคะ
แล้วถ้าเกิดเอ่อมีคนสนใจอยากจะให้พัฒนาผลิตภัณฑ์นี้ครับต้องติดต่อมาทางช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ Food Innovation Center เองนะคะ เรามีช่องทางที่จะติดต่อหลากหลายช่องทางค่ะ เริ่มตั้งแต่ Facebook Instagram ไลน์ Official หรือแม้แต่เว็บไซต์เองนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ
แอดมินพร้อมตอบตลอดเวลา
พร้อมตอบค่ะ
ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณนุ้ยนะครับที่เอ่อสละเวลาเข้ามาให้เราได้เอ่อเยี่ยมชมส่วนต่างๆของ Food Innovation ของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ห้องนี้ก็เป็นห้อง Assembly นะคะ ก็เป็นห้องที่ใช้ในการประกอบอุปกรณ์อะไรต่างๆ
ครับ
เครื่องกำลังขยายสูงประมาณหมื่นเท่านะคะ
ครับ
และอีกอันนึงมันก็เชื่อมต่อกับอีกเครื่องหนึ่งก็คือเครื่อง อี ดี เอสที่ใช้ตรวจสอบดูว่ามันเป็นธาตุอะไร
ครับ
แก้วที่เอามาลองทดสอบดู
ก็คือแก้วมันก็จะขึ้นรอบๆเลยเป็นรูป
แก้วก็จะอ่า ค่ะ
ค่ะ
อ๋อโอเค
ก็จะออกเป็นชิ้นเป็นแผ่นๆ